สวัสดีครับ ใครที่มีเพื่อนหรือมีปัญหาที่ต้องฟอกไตหรือต่อมลูกหมากโต วันนี้แบงก์ก็จะมาแนะนำตัวช่วยดีๆ อย่างถั่งเช่าผสมสมุนไพรตราเฮิร์บมีตัวนี้ครับ
ถั่งเช่าผสมสมุนไพรจากเฮิร์บมี ช่วยปรับธาตุหยินหยาง บำรุงการทำงานอวัยวะภายใน กระตุ้นการทำงานของต่อมหมวกไต ลดจำนวนครั้งของการฟอกไตลงครับ ที่แบงค์ได้มารู้จักกับถั่งเช่าตัวนี้นะครับ ก็เพราะว่าคนรู้จักของแบงค์ที่เป็นโรคไตเนี่ยเขาแนะนำมา ซึ่งปกตินะครับเขาต้องฟอกไตอาทิตย์ละสองครั้งทำให้เสียค่าใช้จ่ายไปเยอะมาก ตั้งแต่ได้มาทานถั่งเช่าของเฮิร์บมีตัวนี้นะครับ ซึ่งทานได้ประมาณ สอง เดือนนะครับ ก็ทำให้ปริมาณการฟอกไตเนี่ยลดลงเหลือเดือนละ หนึ่ง ครั้ง เพราะว่าอวัยวะภายในเริ่มกลับมาเป็นปกติ หลอดเลือดขยาย ต่อมหมวกไตได้รับการกระตุ้น และในอนาคตปริมาณการฟอกไตก็จะลดลง เหลือ สอง เดือนต่อครั้งก็ได้ครับ
ต้องขอขอบคุณถั่งเช่าจากเฮิร์บมีนะครับ ช่วยให้แบงค์เนี่ยไม่เสี่ยงเป็นโรคไตและต่อมลูกหมากโตด้วยครับ
ใครที่สนใจสามารถสอบถามได้ตามช่องทางที่ให้ไว้เลยนะครับ